สาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่ อี พี สี่นะครับ เห็นไหม เห็นไหมเราช้างภาษาเมื่อกี้
โอเค เห็นครับ
อันนู้นนะครับผมช่างยุไฟป้างด้วย
โอ้โหรถไฟอันนี้มีหลายล้อมากนะครับ
ยุไฟบ้านนี้ช่างแบบเดียวก็ถึงแล้วแต่ว่าบอกเลยว่าต้องเอาเออ ถ้าอยากทำนะครับ ก็มาทำที่บ้านของคุณแต่ว่าเราต้องซื้อแมกเนตแบบนี้มาก่อน
อืม
อันนี้นะครับไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
โอเค
นะครับแต่ว่า ในรีวิวของเราจะจะมีเออ อันนี้นะคะเห็นไหม
อะไรลองวิ่งให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
วิ่งให้ดู
มันขยับได้ไหมครับ
ขยับได้แต่ว่าแค่ต้องเบาๆถ้าขยับใหญ่แบบ
อืม อืมลากอย่างนี้ใช่ไหมคะ
บึ้งแบบเนี้ยมันจะถล่มเอา
อ่าโอเคลองลากนิดนึงได้ไหมครับ ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย ว่ามันลากยังไง
อันเนี้ยไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ว่าถ้าอยากไม่อยากใช้นะต้องจับให้มันดีๆถ้า ถ้าไม่ถ้าไม่อยากใช้หนูก็เนี่ย
หนึ่งสองสามลากเออ
ทำแบบนี้ เปิดไหมนะ ถ้ามันตกตรงเนี้ยแล้วก็เอาอันนี้กั้งไว้นะ
อืม
ต้องเอากั้งไว้ นี่นะ
โอเค
บอกเลยว่าอันเนี้ยมันดีมากๆแต่ว่าแค่อันเนี้ยมันไม่เหมือนกับอันอื่น มันจะมีสีฟ้า อันนี้นะคะมันอันนี้สีฟ้าเดี๋ยวมันมีสีม่วงสีเขียวสีฟ้าเหลืองอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันส้มแดงก็มีนะ
อืม
แต่ว่าแค่เราอะไม่มีส้มแดงแบบนี้เรามีแค่ฟ้าอันนี้ของเบบีนะ
โอเค อ่ะ โอเค งั้นต่อไปติดตามยังไงครับ กดอะไร
ติดตามกดไลค์ยาสแควร์ยาให้ด้วยนะคะแล้วคอมเมนต์ใต้ย่างคลิปวิดีโอได้นะคะ ต่อไปนี้ต้องตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายเอาคลิปหน้า อี พี อะไรอ่ะ
คลิปหน้า อี พี ห้า
เราจะพาท่านผู้ชมไปทำอะไรกัน
ไปดู ปลาอากาศนะครับ
โอเค บ๊ายบาย
เดี๋ยว อี พี หก เราจะไปพาพวกคุณไปดูงูเย
เย้
้
อ่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย